맞은 것처럼 Bang bang bang.
บริษัท จี เอ็ม แกรมมี่ ร่วมมือกับ YG Entertainment เปิดบริษัทร่วมทุน YGMM YGMM บริษัทร่วมทุนของบริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่อย่าง จี เอ็ม แกรมมี่ ของไทยและ YG Entertainment ของเกาหลี โดยมีสัดส่วนการถือหุ้นอยู่ที่ จี เอ็ม Grammy ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ YG Entertainment สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ YGMM แจ้งวัตถุประสงค์ในการเปิดบริษัทประกอบธุรกิจด้านบันเทิงทุกชนิด ให้คำปรึกษา การจัดคอนเสิร์ต ละครเวที และการแสดงต่างๆ หลังจากการเปิดเผยการก่อตั้งบริษัท YGMM เกิดขึ้น เป็นที่สนใจอย่างมากว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกับวงการบันเทิง ทั้งเรื่องการจัดการศิลปิน การจัดการลิขสิทธิ์ หรือการสนับสนุนต่างๆ เพิ่มโอกาสให้เด็กไทยได้มีโอกาสไปเดบิวต์ที่เกาหลี YG Entertainment เป็นบริษัทต้นสังกัดที่ปลุกปั้นศิลปินชื่อดังมากมายในเกาหลีใต้ เช่น BIGBANG WINNER iKON BLACKPINK ทู เอนตี้ วัน ไซ และหนึ่งในนั้นที่เป็นศิลปินค่าย YG Entertainment ชื่อดังที่เป็นคนไทยได้แก่ ลิซ่า ลลิษา มโนบาล มูลค่าตลาดของค่าย YG Entertainment ณ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ราวประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อย ล้านวอน หรือเป็นเงินไทยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท การร่วมมือกันระหว่าง วาย จี และแกรมมี่ในครั้งนี้ หวังว่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเหล่า วาย จี Stan
넌 보란 듯이 Gonna be alright. 걱정 마 한 번 더 뜨겁게 웃어 웃을 때 더 예뻐 넌 비밀로 just for me 너는 더 빛날 테니 yeah, yeah. You're the only one, you're my treasure. 못하면 어때 다시 시작해 크게 웃어봐요. 내일이 올 때 빛나는 존재. You're the only one treasure.